ครับ
ก็คือคุณหมอพันศักดิ์สุขเลิกผู้เชี่ยวชาญเพศศึกษาสูตินรีแพทย์ด้วยแล้วก็เป็นวิทยากรประจำรายการชูรักชูรส
ครับ
สวัสดีครับหมอครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดี
สวัสดีครับคุณหมอครับ
ขอบพระคุณนะครับอีกท่านหนึ่งเป็นผู้หญิงคุณอยากจะฟังผู้หญิงด้วยนะครับก็คือคุณอุษาเลิศศรีสันทัดเป็นอนุกรรมการด้านส่งเสริมโอกาสและความเสมอภาคในคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเป็นผู้จัดการมูลนิธิผู้หญิง
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอุษาครับ
ขอบคุณครับอีกท่านหนึ่งนะครับเป็น ประธานคณะกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภคสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติคุณประพันธ์คุณมี
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
ผมอยากจะถามยังไม่เอากฎหมายก่อน
ครับ
อืม
ผมขอถามเรื่องสรีระก่อนได้ไหม
ดีครับ
เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย
ดีนะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ไง
ครับ
ถ้าคุณไม่ถามเรื่องสรีระก่อนเนี่ย
ใช่
แล้วคุณไปคุยเรื่องกฎหมายเนี่ยมันก็เถียงกันตายเลยต้องถามจากหมอก่อนละ
ครับ
แล้วถ้าคุณอุษา ไม่เห็นด้วยกับหมอก็ต้องว่ากันนะครับ คุณหมอครับเขาบอกว่าการข่มขืนถ้าผู้หญิงข่มขืนผู้ชาย คุณหมอจะให้ตีความยังไง ชีวิตผมก็เคยถูกข่มขืนแต่ผมก็ตีความผมว่าอย่างนั้นผมถูกข่มขืนแต่ว่าอาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ไม่รู้ คุณหมอคิดว่าคำว่าข่มขืน
คืองี้ครับอาจารย์ครับเราต้องตีความว่าหนึ่งข่มขืนใจ หรือข่มขืนกระทำชำเรา
อ่า
อืม
นะครับมัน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 ต้อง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 เอากรณีนี้เพราะว่าส่วนใหญ่คนที่จะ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 บอกผู้หญิงข่มขืนผู้ชายไม่ได้ก็คือข่มขืนกระทำชำเรา
ครับ
คือนึกว่าผู้หญิงเป็นฝ่ายปฏิบัติการโดยที่ผู้ชายไม่ยินยอมเนี่ยเป็นไปไม่ได้
อืม
นะครับซึ่งหลายต่อหลายครั้งผมดูหนังดูละครและผมบอกแบบหนังละครนั้นเป็นไปไม่ได้ก็คือผู้หญิงมอมเหล้าผู้ชาย
อืม
จนกระทั่งผู้ชายหลับสนิท
อืม
และพอตื่นขึ้นมาก็บอกว่าฉันเป็นของเธอแล้วนะ
อืม
และคำตอบนั้นก็คือว่าเป็นไปไม่ได้เพราะผู้ชายเมื่อหลับสนิทด้วยฤทธิ์ของแอลกอฮอล์อวัยวะเพศของเขาจะไม่สามารถปฏิบัติงานได้
ถ้าเขาเถียงว่าตัวผมหลับแต่ไอ้นั่นไม่หลับ
คืองี้ครับอาจารย์ครับถ้าแอลกอฮอล์เต็มที่จนกระทั่งถึงสลบและหลับไอ้นั่นหลับครับ
อ๋อ
ปัญหามันจึงอยู่ตรงนี้ครับตรงที่จะต้องรู้ว่าแอลกอฮอล์จะอยู่ที่ปริมาณ
อืม
ถ้าเกิดรับประทานเต็มที่จนสิ้นสติไป
อืม
อวัยวะก็จะสลบไปด้วยแต่ถ้าเกิดรับประทานพอประมาณ
ครับ
อืม
แทนที่มันจะสลบมันจะตื่นตัวทั้งทั้งที่เจ้าของนั้นไม่สามารถควบคุมตนเองได้
อ๋อ
นี่มันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงปริมาณอันนี้
เอาละ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมอมพอประมาณ และผู้ชายไม่สามารถควบคุมตนเองได้
เออเออ
ผู้หญิงก็จะปฏิบัติการได้เช่นวันนี้เขาออกข่าวมาเห็นไหมครับ
อ่า
ว่าผู้ชายที่กลุ่มที่เป็นเป็นเป็นผู้ชายที่รักผู้ชายโดนผู้หญิงหลอกไป
อืม
ข่มขืนแล้วจะต้องรับผิดชอบ
อืม
กรณีนี้เป็นไปได้
เป็นไปได้
ใช่ครับเพราะว่าผู้ชายอยู่ในสภาพที่ไม่ครองสติ ครองสติไม่ได้สติสัมปชัญญะเสียแต่ว่าเนื่องด้วยมันยังไม่ถึงขั้นสิ้นสติ นะครับเพราะอวัยวะนั้นยังปฏิบัติงานได้นั่นคือข้อสำหรับเรื่องแอลกอฮอล์นะครับทีนี้ถ้าเกิดเราเคยจำได้บางทีถ้ารุ่นอาจารย์รุ่นประพันธ์อาจจะจำได้สมัยก่อนเนี่ยมีผู้ชายเจ้าชู้แถวแถวโรงงานสมุทรสาคร
ครับ
ครับ
แล้วผู้หญิงหลายต่อหลายคนก็เลยรวมมิตรกันจัดการข่มขืนแล้วเอาใบข่อยรูดไปเลยผมคงจะได้ลงไทยรัฐหน้า
ฮะ
เออใช่
หนึ่ง
เออจำได้ฮะ
ใช่ใช่
เอาใบข่อย
จำได้
ใช่ใช่
รูดเลยฮะ
ใบข่อยรูดให้มันเป็นแผลไปเลย
ใบคอย
ใช่ใช่
อ๋อไปทำให้อวัยวะผู้ชายแข็งแล้วก็เอาใบข่อยรูด
อย่างนั้นอย่างนั้นเป็นทำร้ายร่างกายหรือเปล่าคะ
อ่า
เออ
เพื่อแก้แค้น
ใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าผู้ชายได้ผู้หญิงเราทิ้งไปผมเชื่อว่ารุ่นเก่าๆคนจะจำอันนี้ได้อีกกรณีนี้อยู่ทางอีสาน
ใช่ใช่ทันฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกรณีคุณอุตสาว่าไงนะครับ
อันนี้มันเป็นลักษณะของการทำร้ายร่างกายมากกว่าที่จะบังคับให้มีเพศสัมพันธ์หรือ
ข่มขืน
ก็
การ
อย่าง
ก็ก็
ข่มขืน
นั้นไปเอา
คือก็คือเขาข่มขืนเขาเอาอวัยวะของเขาไปใส่ในอวัยวะผู้ชาย
ใช่ไหมคะ ฮะ
อืม
จนกระทั่งผู้ชายหลัง
อ่าค่ะแต่ว่า
อย่างนั้นเลย
ใช่ครับ
แต่ทีนี้มันก็จะมีลักษณะที่บอกว่าเอาใบข่อยไปเนี่ยมันก็คือต้องแยกกันออกไปใช่
งั้นตอนสุดท้ายอ่าเป็นการ
ตอนสุดท้าย
ไหมคะ
ทำร้ายร่างกายเพราะ
นั่นเป็นข่าว
ค่ะแต่ว่าเออแต่ว่าในลักษณะนั้นเหมือนกับว่าบังคับเป็นการบังคับให้กระทำแต่ว่าผู้ชายก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าเป็นคนกระทำนี่ใช่ไหมคะ
ว่าล้างแค้น คืองี้ครับอ่าอันนี้เป็นเป็นประเด็นที่วิมากคนมักจะบอกว่าถ้าผู้ชายไม่ยอมแล้วจะปฏิบัติการไม่ได้
อืม
เออ
อันนี้เป็นเป็นเรื่องที่ทั่วโลกเถียงกันมากนะครับถ้าเราไปถามคุณหมอจริงๆเราจะรู้ว่าการที่ผู้ชายจะปฏิบัติการได้นั้นมาได้สองอย่าง
ครับ
หนึ่งจากกระตุ้นจากระบบสมองส่วนกลางคือมีรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสมากระทบอายตนะทั้งห้าตาหูจมูกลิ้นผิวหนังส่งสัญญาณจากสมองไปที่ปมประสาทตรงกลางลำตัวที่เขาเรียกว่า pelvic plexus ไอ้ปมประสาทนี้ก็จะไปกระตุ้นนะครับเส้นเลือดซึ่งบริเวณอวัยวะเพศชายให้เกิดการยืดขยายและปฏิบัติงานได้
อืม
แต่สิ่งที่ไม่เคยมีคนรู้ก็คือคนบางครั้งโดนกระดูกสันหลังตัดตัดขาดจากอุบัติเหตุ
ครับ
ครับ
ยังสามารถกระตุ้นได้โดยการปลุกเขาเรียกว่าระบบประสาทเฉพาะที่เรียกว่า reflex คือคุณกระตุ้นที่อวัยวะนั้น
ไปสัมผัสโดยตรง
สัมผัสโดยตรงปลุกเร้าเพื่อให้ระบบตรงเขาเรียกว่าปมประสาทตรงกลางนี่ระบบแค่นั้นคือไม่ต้องผ่านสมองอยู่ตรงนั้นก็ขึ้นได้
ตกลงถึงแม้ว่าในสมองบอกไม่เอาไม่เอาแต่ถูกเล้าตรงนั้นสักพักหนึ่งมันก็ขึ้นได้
ได้ครับ
ตกลงเป็นไปได้เลย
ได้ครับ
โอ้ตกลงไอ้ที่บอกว่าถ้าผู้ชายใจแข็งแล้วไอ้นั่นจะจะ
เป็นเป็นความรู้สึกที่นึกคิดไปเองโดยที่ไม่ได้มีข้อมูลทางวิชาการเลย
เมื่อกี้คุณพูดว่าไงนะถ้าผู้ชายใจแข็ง
ถ้าใจแข็งพอเนี่ยอย่างอื่นมันจะไม่แข็งตาม
แต่ไม่ไม่จริงทีนี้อ่า
ไม่จริงฟังจากคุณหมอแล้ว
คือคือคือหมายความว่าถ้าผู้ชายคนนั้นไม่มีปัญหาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศนะ
ฟังคุณหมอ
ครับ
ครับอาจารย์เพราะว่าผู้ชายบางคนอาจจะมีปัญหาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศ
ครับ
ซึ่งต่างกับผู้ชายซึ่งกลัวที่จะปฏิบัติการผู้ชายคนนั้นใจไม่อยากทำมันไม่ทำครับ
ครับ
อ๋อ
ต่างกันตรงนี้
อ่าแต่ว่ามันเป็นไปได้อย่างที่คุณ
ครับ
ได้ครับ
หมอพูดว่าบางคนข้างบนสั่งว่าไม่อยาก แต่ถูกเล้าข้างล่างมันจัดการได้
คือในกรณีที่โดนที่สมุทรสาครผมยังจำได้ว่าโดนขึงสี่มือผู้หญิงสี่คนขึงมือสองข้างและเท้าสองข้างและคนที่ห้าเป็นคนกระตุ้นและปฏิบัติการแล้วสลับที่กันผมยังจำหนังสือพิมพ์ตอนนั้นอ่านว่าคนเขียนนั้นยังอยู่ในเหตุการณ์
ตรงคุณหมอเอาล่ะคุณหมอยืนยันว่าในทางการแพทย์เป็นไปได้ในการที่ผู้หญิงจะข่มขืนผู้ชาย
ใช่ครับ
อ้าวแล้วแล้วแล้วคุณอุตสาจะว่ายังไงในประเด็นตรงนี้
คือในส่วนของการทำงานขององค์กรผู้หญิงนะคะคิดว่าประเด็นสำคัญเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ตรงเรื่องที่จะบอกว่า ผู้หญิงข่มขืนผู้ชายได้หรือเปล่านะคะใน
ได้หรือไม่ได้
ครับ
สำหรับ การบังคับขืนใจเนี่ยเป็นเรื่องที่ กระทำกับ เป็นสิ่งที่เป็นการละเมิดสิทธิ์กัน ที่สนใจ ใช่การที่จะ